ครับ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผม iTanGamer อีกเช่นเคย ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นโซโล่กันยาวๆนะเพื่อน สวัสดีครับทุกคนมีใครอยู่ไหม อ้าวเฮ้ยบูทแคมป์เงียบเฉยเพื่อน ไม่มีคนเลยครับทุกคนบูทแคมป์สงสัยเขาจะไปเก็บแรงกันนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเราไปพาราไดซ์กันต่อดีกว่า เฮ้ย มีคนมาแล้วครับเพื่อน ผมว่ามันน่าจะอยู่โกดัง3นะครับ เฮ้ยโกดังนะครับโกดังโกดัง เจอครับผมเจอแล้ว เฮ้ยเพื่อนเขามี2คนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าชาร์จเลยดีกว่า น่าจะคนละตีผมว่า2ครับ เรียบร้อย ข้างบนมีคนนะครับข้างบน มังกรนี่เอาเรื่องกันนะครับนี่ เขาน่าจะมีเพื่อนอยู่นะผมว่า เฮ้ยเพื่อนเขาอยู่ข้างบนหลังคาครับทุกคน มาแล้วครับมาแล้ว ดูได้ไงเนี่ย เรามาคนเดียวนะเดี๋ยวเราต้องแบบเล่นแบบรัดกุมนะเพื่อน ข้างหน้าผมมีนะครับ ไม่รู้กี่ตัว ข้างหน้าน่าจะมีตัวหนึ่งครับ ฮัลโหลเพื่อน อ้าว เรียบร้อย เหลือเพื่อนเขาอีกตัวนะครับ นอนอยู่ข้างบน เฮ้ย เขานอนอยู่ข้างบน ลงมาครับลงมาแล้ว ก็มาดิครับ เฮ้ยบอทมาแจมทุกคน ยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกตัวนึงครับ เหลือเพื่อนเขาอยู่ ไอ้เจ้าบอท เองนี่ยุ่งไม่เข้าเรื่องนะเองเนี่ย ข้างหน้าเราข้างหน้าเขาน่าจะนอนอยู่ข้างๆนะเพื่อน อยู่ข้างกำแพงครับ ค่อยๆย่องไปนะเราค่อยๆย่องจ้าเอ๋ เองจะนอนทำไมโอ้โห ด่านนี้งูเยอะนะครับเพื่อนต้องเล่นระวังกันนิดนึงนะเพื่อน สวัสดีทุกคนมีใครอยู่บ้างไหมบูทแคมป์บ้านของฉันเอง ฮัลโหล ลงไปหนึ่งครับ วันนี้น่าจะบอทครับ ทำไมปรับมันเยอะจังเนี่ย เฮ้ยไม่น้องเฉยอะไรนี่ใส่ก่อนอะไรครับเนี่ยโอ้โห เล่นมุมสูงดีกว่าน่าจะปลอดภัยไป ข้างหน้าเราสองคน ก็มาดิเพื่อนเข้ามาเลยเพื่อนโอ้โหไปก่อนไม่ไหวแล้วไปก่อนแล้ว เขาน่าจะ3คนนะผมว่า ตู ไม่โดนเฉย เดี๋ยวเราขึ้นมาเล่นบนหลังคาเลยครับ เพราะว่าเขา3คนเราเสียเปรียบครับ เราต้องหามุมที่ดักเขาได้นะเพื่อน เฮ้ยไอ้นี่ตีไหนนี่ น้องอีกหนึ่งครับ ผมจะปาระเบิดดักนะทุกคน เขาน่าวิ่งมาชูเพื่อนมาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห แม่นยังไงจับวางครับเพื่อน น่าเหลือตัวนึงครับเขาน็อกไป3แล้ว นั่นไงฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนยังอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสะกดทำไมอะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยิงดิยิงเฮ้ยผมเป็นอะไรครับเนี่ย เออโอ้โห ลนอย่างเงี้ยลนอย่างเงี้ยเนี่ยผมชอบลนนะครับทุกคนเวลาเจออย่างเงี้ย ชอบขึ้นสโคปเองเป็นไรก็ไม่รู้ ตัวนี้เอาเรื่องนะทุกคน ยิงคมมากเลยอะ จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงเรายิงเรายิงเราเราขอโทษ ตรงหินครับน่าจะตัวเดียวเอ้าตีขวามาอีก ชิบหายแล้ว โอ้โห โอเคโอ้โห รอบนี้เพียบเลยครับทุกคน ผมจะเอาอยู่ไหมนี่ เฮ้ยต่อยไรมนุษย์ โอเคไม่ต้องเล่นครับ ไม่ต้องเล่นครับ จะเอาลูกซองมาไล่ยิงผมมาดูดิ ใจนายกล้ามากเลยน้อง บอดแล้วอ่ะทุกคน บอดเยอะ เฮ้ยโกดังมีคนครับ ผมไม่รู้ว่ากี่คนนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆอ้อมไป ข้างหน้าเราครับข้างหน้าเราข้างหน้าเรา น่าจะ2ตัวนะผมว่า โอ้โห ล้อมเรานะครับ น็อกไป เฮ้ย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  ใจเย็นพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนี่ใจร้อนจริงๆเลย แน่แน่ เออ มาเดี๋ยว เออหมดตี้ไปดิครับ จะอ้อมผลมันไม่ง่ายครับพี่น้อง ผมขอฟาร์มของก่อนนะทุกคน ขอฟูฟูขอฟูฟูครับขอฟูฟู ฟาร์มเป่าให้ไปแจกเพื่อนนะครับ เฮ้ย ยิง flare เฉยเฮ้ยยิง flare เฉยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยทุกคนเขากำลังยิง flare เลยเมื่อกี้ยิงเขาแบบ เขายังไม่ตั้งตัวเลย เราขอโทษนะเพื่อน ผมว่ามีคนมาหาเราแน่เลย เพราะเมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้เขายิง flare ไว้ครับ เหลือ4คนแล้วครับผมว่า2ตีแน่เลย หรือว่า3-1ก็ไม่รู้ ไม่ล่วงเฉย ผมว่าผมโดนลุมสามนะทุกคน มาแล้วครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เฮ้ยโอ้โห ดูเรื่องผมนี้ทุกคนเกือบไม่รอด โอ้โหผมไม่น่ารอดแล้วเพื่อนมาแล้ว เมื่อกี้ผมพลาดเองทุกคน
I don't need no fairy tale.